ตามต่อคดีฆาตกรรมหญิงอายุ 55 ปีนะครับ คนร้ายนำศพไปทิ้งในสระน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ก่อนที่ตำรวจจะไปจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดกระบี่ เจ้าตัวอ้างว่าซื้อหวยใต้ดินกับผู้เสียชีวิต แล้วอ้างว่าผู้เสียชีวิตไม่ยอมจ่ายเงินให้ ก็เลยก่อเหตุครับ จากคดีที่นายณรงค์พรอายุ 48 ปี ก่อเหตุฆาตกรรมอำพราง นางสาวลัดดาอายุ 55 ปีนำศพไปมัดไว้กับท่อนไม้ทิ้งลงสระน้ำในหมู่บ้านสระสี่มุม ที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ส่วนคนร้ายถูกจับได้จังหวัดหนึ่งนะครับ ที่เขาพนมจังหวัดกระบี่ จากนั้นตำรวจกองกำกับการสืบสวน 3 เข้าจับกุมขณะที่นั่งอยู่ในบ้านพักตำรวจได้อ่านหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาซ่อนเร้นหรือย้ายทำลายศพ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสอบปากคำอย่างหนัก จนทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาเขาอ้างว่าเขาซื้อหวยใต้ดินกับผู้เสียชีวิตเกือบ
อืม
10,000 บาท
ค่ะ
แล้วถูกรางวัล
อืม
แล้วอ้างว่าคนตายไม่ยอมจ่ายเงินให้ แถมยังอ้างอีกว่าผู้ตายเคยยืมเงินแล้วไม่ใช้คืน ก็เลยมาทวงหนี้มีปากเสียงกันจนยั้งอารมณ์ไม่อยู่ก่อเหตุขึ้น ก็ต้องย้ำว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา เพราะอีกฝั่งหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วพูดไม่ได้
ค่ะ อืม
และตั้งแต่เช้ามืดตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหากลับมายังที่ก่อเหตุ เพื่อชี้จุดแต่ยังไม่ได้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
จากนั้นตำรวจมีการนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะทางด้านรองของพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์ทราบโดยเน้นทำงานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะออกหมายจับมีพยานหลักฐานยืนยันตัวผู้ต้องหาอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ผู้ต้องหาให้การวกวนค่ะทั้งสารภาพว่าลงมือก่อเหตุเองแล้วก็สารภาพแบบภาคเศษรับบ้างไม่รับบ้างฟังเสียงทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ
แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยเขายังให้การวกวนอยู่นะครับ วกวนบางครั้งก็รับบางครั้งก็ปฏิเสธอะไรก็นั่น อาจจะเป็นการอ่อนเพลียระหว่างการเดินทางหรือเปล่านั่นเรายังตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์เป็น ตัวนำในการดำเนินคดีของผู้ต้องหาในครั้งนี้แล้วก็ทางตำรวจนะครับให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ตำรวจยังคุมตัวผู้ต้องหาสอบสวนเพิ่มเติมระหว่างรอผลนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมัดตัวผู้ต้องหาในการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ